สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางสังคมที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย นั่นคือการย้ายถิ่นฐานขนาดใหญ่ของประชากรจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรืออีสาน และภาคใต้ เข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร การหลั่งไหลของผู้คนจากสองภูมิภาคนี้ ไม่ได้แค่เป็นเรื่องของจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นครับ แต่มันคือแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของกรุงเทพ จากเมืองหลวงในอดีต ให้กลายเป็นมหานครที่ซับซ้อน และมีชีวิตชีวาอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ เราจะมาดูกันว่า อะไรคือปัจจัยที่ผลักดันให้คนจากภูมิภาค ต้องทิ้งบ้านเกิดมาแสวงหาโอกาสในเมืองหลวง และผลกระทบของการย้ายถิ่นฐานครั้งนี้ ได้สร้างมรดกทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจอะไรไว้บ้างครับ การย้ายถิ่นฐานของชาวอีสานเข้าสู่กรุงเทพ ถือเป็นการย้ายถิ่นฐานภายในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย และมีปัจจัยหลักมาจากความแตกต่างทางเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์ ภาคอีสานเป็นพื้นที่ที่พึ่งพาการเกษตรเป็นหลัก แต่ประสบปัญหาความแห้งแล้ง ดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ และความไม่แน่นอนของผลผลิตทำให้รายได้ของครอบครัวไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ในยุคก่อนหน้า ภาคอีสานมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และอุตสาหกรรมที่น้อยกว่าภาคกลางทำให้ขาดโอกาสในการจ้างงานที่มีรายได้สูง กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาอุตสาหกรรมและบริการหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งต้องการแรงงานราคาถูกจำนวนมากเพื่อขับเคลื่อนการเติบโต การทำงานในกรุงเทพทำให้ชาวอีสานสามารถส่งเงินกลับไปจุนเจือครอบครัวที่บ้านเกิดได้ ซึ่งเป็นการบรรเทาปัญหาความยากจนในชนบท การหลั่งไหลของชาวอีสานนำมาซึ่งวัฒนธรรมอาหาร เช่นส้มตำ ลาบ ภาษาอีสาน และดนตรี คือหมอลำลูกทุ่ง เข้ามาผสมผสานและเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนกรุงเทพอย่างแยกไม่ออก การย้ายถิ่นฐานของชาวใต้เข้าสู่กรุงเทพ มีความแตกต่างจากชาวอีสานในแง่ของแรงจูงใจ โดยมักเกี่ยวข้องกับการยกระดับทางสังคมและการศึกษา แม้ภาคใต้จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เช่นยางพารา ประมง แต่โอกาสในการทำงานในสาขาเฉพาะทาง หรือตำแหน่งบริหารระดับสูง ยังคงจำกัดอยู่แค่ในกรุงเทพ ในบางพื้นที่ของภาคใต้ ปัญหาความไม่สงบอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนเลือกย้ายเข้ามาในเมืองหลวง เพื่อหาความมั่นคงในชีวิต กรุงเทพเป็นศูนย์กลางของมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาชั้นนำที่เปิดโอกาสให้เยาวชนจากภาคใต้ ได้เข้ามาแสวงหาความรู้ระดับสูง คนจากภาคใต้มักมีบทบาทสำคัญในระบบราชการและการเมืองของประเทศ การย้ายเข้ามากรุงเทพจึงเป็นการแสวงหาโอกาสในการเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจ คนจากภาคใต้มีบทบาทสำคัญในการสร้างธุรกิจ และสร้างเครือข่ายทางการเมืองในกรุงเทพ โดยเฉพาะในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร และอสังหาริมทรัพย์ การย้ายถิ่นฐานจากทั้งภาคอีสานและภาคใต้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของมหานครอย่างถาวร การหลั่งไหลของแรงงานราคาถูกจากอีสาน ช่วยขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรม การก่อสร้าง และภาคบริการของกรุงเทพให้เติบโตอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ชาวใต้ได้เข้ามาเป็นชนชั้นกลางและชนชั้นนำใหม่ ที่มีบทบาทในเศรษฐกิจระดับสูง ภาษาท้องถิ่นที่เคยถูกจำกัดอยู่แค่ในภูมิภาค ก็กลายเป็นภาษาที่ใช้กันทั่วไปในกรุงเทพ เช่น ภาษาอีสานที่กลายเป็นภาษาหลักในการสื่อสารในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน และการเกิดขึ้นของอาหารใต้และอาหารอีสานในทุกซอกซอยของเมือง การย้ายถิ่นฐานจำนวนมากนี้ก็นำมาซึ่งปัญหาความแออัด ปัญหาสลัม ปัญหาการจราจร และความเหลื่อมล้ำทางรายได้ในเขตเมืองหลวง ซึ่งเป็นมรดกที่กรุงเทพต้องเผชิญหน้าและหาทางแก้ไขอยู่เสมอ การเข้ามากรุงเทพของชาวอีสานและภาคใต้ ไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางครับ แต่มันคือพลวัตทางประวัติศาสตร์ ที่สะท้อนถึงช่องว่างทางเศรษฐกิจ ระหว่างชนบทกับเมือง และความมุ่งมั่นของผู้คนในการแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า มหานครแห่งนี้จึงไม่ได้เป็นของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับ แต่เป็นผลผลิตร่วมของวัฒนธรรม ความหลากหลาย และความพยายามของคนจากทุกภูมิภาคที่ร่วมกันสร้างสรรค์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ และเข้าใจความสำคัญของพลเมืองทุกคนในประเทศนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ